สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Swift GL นะครับก็จะถือว่าเป็นรุ่นรองท็อปนะครับผมราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับคันที่จะเอามาให้ชมก็จะเป็นสีดำครับคันนี้นะครับสำหรับ SwiftGLNext นะครับจะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับที่เป็นลายแล้วก็รูปแบบเฉพาะของ SwiftGLNext เท่านั้นครับแล้วก็ในส่วนของภายในของรุ่นนี้นะครับจะมีการตกแต่งด้วยวัสดุลายแบบ Kevlar ครับก็จะตกแต่งในส่วนของแผงครอบคอนโซลหน้าแผงครอบคอนโซลกลางแล้วก็แผงข้างประตูด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วครับตัวจอนะครับจะรองรับการเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธรวมไปถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็สามารถทำได้นะครับผมเออสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มีการถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับก็ ลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์นะครับลูกค้า <coughs> ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าหน้าตาของ SwiftGLNext สีดำนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างยังไงก็ไปชมกันได้เลยครับ ครับผมก็สำหรับคันนี้จะเป็น SwiftGLNext สีดำนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าคันนี้นะครับมีการติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับสำหรับ SwiftGLNext นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับโดยตัวสเกิร์ตนะครับก็จะมีหน้าตาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ SwiftGLNext นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวบริเวณข้างตัวรถนะครับเขาก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับที่เป็นลายเฉพาะของ SwiftGLNext มาด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านหลังของคันนี้นะครับผมก็จะมีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับทั้งหมดสองตำแหน่งครับแล้วก็นอกจากนี้ตัวกล้องถอยหลังนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาดเจ็ดนิ้วครับแต่ว่าจะไม่มีกล้องถอยนะครับแต่ว่าผมก็จะมีการติดตั้งกล้องถอยแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับก็จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับในเวลาที่ลูกค้าถอยจอดนะครับจะได้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้งานคู่กับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมไปให้นะครับตัวจอนะครับก็จะรองรับการเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบริเวณภายในของ SwiftGLNext นะครับจะมีการตกแต่งด้วยวัสดุลายแบบ Kevlar ครับก็จะตกแต่งในส่วนของแผงครอบคอนโซลหน้าแผงครอบคอนโซลกลางแล้วก็แผงข้างประตูนะครับผมเออก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ครับเวลา ก็คือลูกค้าออกรถ SwiftGLNext นะครับก็จะได้รถหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมก็จะคันนี้นะครับก็จะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะครับก็คือเป็นรถพื้นฐานมาจากโรงงานนะครับผมมีแค่ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็เออเซ็นเซอร์กับกล้องถอยอะไรแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าติดตามมาจากช่องทางออนไลน์ครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วก็มีการพูดคุยรายละเอียดนะครับแล้วก็จองผ่านช่องทางออนไลน์มานะครับในวันส่งมอบรถนะครับผมก็เอารถไปส่งมอบให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ครับถ้าลูกค้านะครับสนใจออกรถ Swift GL Next นะครับหรือว่าสนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ Suzuki BNT สาขาพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายชื่อว่ากาฟิลนะครับถ้าลูกค้าเข้ามานะครับแนะนำให้นัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับจะได้ เออผมจะได้เข้ามาดูแลลูกค้าได้นะครับบางวันอาจจะไม่ได้อยู่โชว์รูมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Suzuki Chonburi by กาฟิลเซกาฟิลเท่านั้นนะครับผมสวัสดีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากเติมรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by Garfield เซลกาฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ